เบานะ เบานะ
ฟินเกิร์ฟินเกิร์ฟินเกิร์
กูเดี๋ยวเบาเหรอมันเสียงเช็ดกระจกอ่ะ
เออ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหน
ไม่ใช่กระจก
ไม่ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหน
เราไป
ไปของโถ
ของถม You be locked down Never escape from the sky แกใส่แล้ว
ในร้านแรกเรามาที่ร้านอะไรคะ
ร้านเสื้อผ้าค่ะ
ไม่ใช่
กระเป๋าไอ้สัส
<laughs> เรามาที่ร้านกระเป๋าแม่
อยากได้กระเป๋าไซส์เล็กไปเกาหลีอ่ะ
ไปนี่ไหมแก
น่ารัก
ตะวันเขานึกถึง
อันนั้นชวนเมนเดส ร้านนี้
Not Shawn not Shawn Mendes Shawn Mendes
นึกถึงไอเนี่ยอะไรนะแบงโดนัล
ไม่ใช่แมคโดนัลด์ McDonald's
แม่เสือสาว
ไหนอะแม่เสือสาวไหนตาสวย
ไง อ้าวหวัดดีเอง หวัดดีเอง อ้าวหวัดดี
เจอกันอีกแล้วเจอแต่เพื่อน
เจอแต่เพื่อนจริง
ได้ได้ได้อะไรกินยัง
ยังยังยังพวกเขามาดูของไปเที่ยวเฉย
อ๋อเขาไปเที่ยววันไหนอ่ะ
วันจันทร์
ๆอาทิตย์หน้า
อ๋อโอเค
แม่ค้ามาอยู่นะ อะไร
โอ้ my god
แม่เสือสาวมากเสียท่านหนึ่ง
ไม่ใช่เสียมาก
เสีย
<laughs>
ยังไม่ใช่เรา
ยังไม่ใช่ point ของเรา
ยังไม่ใช่พอยจริงๆ เฮ้ย
<laughs> เอาไหม
แม่เรามีครบแล้ว
ไม่เอา
ไป
ร้านอื่นต่อก็ได้ปะ
ไป
เอ้ย เอวลอย
น่ารัก
เชี่ย
เอวลอยไม่พอเห็นอันนี้อีก
อ๋อมันคือเสื้อกั๊กที่แบบใส่ข้างใน
อืมอาดิดาสสวย
เอาสิ ไป go ไปดู
ไม่
go for it
มึงแว่น ขอดูแว่นก่อน
เฮ้ยสมาธิ
<laughs> สมาธิสั้น
ที่จริงอยากได้แว่นนะฮัลโหลค่ะ ตอนเย็นแต่ไม่ได้กลับด้วยนะคะ
เท่ไหมเท่โคตร
แม่เสือสาว
เย้ ใน
ตาสวย
ใช่เหรอ
ตะวันค้างคาว
ที่ค้างคาวจริง
ข้าวข้าวคนเอ้ยทรงเดียวกันแต่ของเขามันใหญ่กว่า
คืออะไรอ่ะค้างคาว
มันเป็นทรง
เสื้อทรงค้างคาว
อันนี้เรียกว่าเสื้อทรงค้างคาวเหรอ
ใช่
น่ารักอ่ะ
แม่เสือสาว <laughs> ตาสวย
ไม่
คือวันๆเธอก็แบบแม่เสือสาวงงมากเลย
อากาศวันนี้ก็คือ มากเมฆใหญ่มาก
แต่ถามว่าเรายังจะซื้ออยู่ไหม ซื้อ
แบลแบล
เหมือนพระเลย
โอ้ย ใช่ไหมเนี่ยคะ
แม่เสือ
<laughs> ในตาสวยไม่ก็ไม่ก็ แม่เสือสาว
ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ในตาสวย แม่เสือสาว
พี่ก็ทำเลยนะ
ต่อเอาตะวันไม่สนใจแม่เสือสาว
<laughs> บิวซื้อสักทีเหอะแม่แม่แม่เสือสาวมาแม่เสือ
เราถ่ายกล้องหน้าแล้วค่ะ พวกมึงจะซื้ออะไรกันอ่ะ จะซื้ออะไร วันนี้ตั้งใจจะมาซื้ออะไรครับ
มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะต้มหูแบบหนีบปะ
มีในนั้นมี
จริงเหรอ
ใช่ แต่ว่าจะมีแต่แบบห่วงนะ
ห่วงยังไงวะ
ห่วงก็เป็นห่วงแบบ
มึงคิดว่าเขาปะสีสีดำหรือสี
กูว่าต้องมึงไม่เข้า ไม่
แบบหมายถึงว่าไม่เข้ากับตุ้มหูหรือว่าไม่เข้ากับสี
เออแบบของมึงถ้ามึงจะใส่อะมึงต้องใส่อันน้อยๆ แบบบางๆแค่นี้
มึงมึงอืมอืม
ประมาณนี้เออ
แต่แบบอันนี้มันต้องจ่อ กรีด ไม่เคยจ่อหูเลย
ป่ะ
เรายังไม่ออกจากร้านนั้นเลย
เอ้ยไอร้านนั่นเนี่ยไอร้านแต่ก่อนมันจะมีร้านไอเนี่ยอะไรสักอย่าง
มึงเพื่อนอยู่กันสามคนอยู่ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ตอนนี้เราแยกกันแล้วนะคะทุกคน
แยกสายไฟ
ใช่ มันก็จะรู้สึกปวดเท้า เอ้ย ไหน
โปเกมอนอันนากับเอลซ่า
เอ้า เอ้า <laughs> จำได้ได้ไง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่เสือสาว
สา ว ในตาสวยเมื่อไหร่จะหยุดร้องเพลงนี้วะ
สาวสวย ก็อยากได้สไปเดอร์เธอช่วยหาหน่อย นี่ไง เจอแล้ว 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 เจอสองตัวแล้ว
เฮ้ยทำไมสวยร้อนมากเมื่อไหร่จะได้กินข้าวคะ
ไอมาแต่ว่ามันใหญ่มาก
ไหนเหรอคะ
อันไหนครับปลาแกะเหรอครับห้าสิบบาทครับ
ข้าวกล่องนึง
ข้าว
บ๊ายบายหน่อย เราจะไปเจอกันวันที่
วันไปเกาหลี
วันหยุดสนามบิน
เออวันจันทร์ก็วันจันทร์
ไป